จะถามว่า ຖືກเปิดซิงหรือยัง ตั้งแต่เกิดมาถึงตอนนี้มีผัวกี่คนแล้วครับ สวัสดี สบายดี ຊິນຈາວ ຊິຮອດກຸດຈີນແລ້ວ ນີຮາວ <laughs> ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ມາພົບກັບໜູຊ່ອງ PANY Channel ຄືເກົ່າຈ້າ. ມື້ນີ້ກະມານັ່ງເບິ່ງຄວາຍ ເບິ່ງງົວ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນງົວໜູໃດ ງົວຄົນອື່ນ. <laughs> ມື້ນີ້ກະຊິມາຕາມທີ່ບອກໄວ້ວ່າ ມາຕອບຄຳຖາມ Q&A ທີ່ມີຄົນຖາມກ່ອນໜ້ານີ້ແມ່ນບໍ່? ແລ້ວກະພ້ອມກັບກິນເຝີໄປນຳ ເຝີ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງເກາະ ກ໋ວຍຕຽວແມ່ນບໍ່? ນີ້ກິນເຝີ ເຝີຊີ້ນງົວ ໃສ່ລູກຊີ້ນກັບນ້ຳຊຸບແບບລົດຈັດຈ້ານ ແລ້ວກະນີ້ຜັກກັບ ໝາກເຜັດນີ້ເຫັນບໍ່? ໝາກເຜັດ ແລ້ວກະຜັກຫອມປ້ອມ ຜັກສະຫຼັດ ຜັກຫອມລາບ ນີ້ ຈະມີກະປິຢູ່ລຸ່ມ. ເລີ່ມແລກແຫກມາ ໜູກໍຂໍກິນກ່ອນຄຳໜຶ່ງເດີ ແລ້ວຈຶ່ງຊິມາຕອບ. <laughs> ມື້ນີ້ມັນຊິມີອີ່ຫຍັງເຊີໄພຣສ໌ພວກພີ່ອັນໃດອັນໜຶ່ງ ຢ່າຊິຕົກໃຈເດີ ເພາະວ່າພໍແຕ່ເຂົ້າກ້ອງປຸບ ມັນກໍເປັນປັບໂລດ. ດຽວຖ້າມັນອັນນັ້ນກ່ອນ ຖ້າວ່າມັນບໍ່ໂຜ່ອອກມາ ໜູກໍຊິບໍ່ເວົ້າ ແຕ່ຖ້າມັນໂຜ່ອອກມາ ໜູຈັ່ງຊິເວົ້າ. ແຕ່ວ່າເບິ່ງກ່ອນເດີ ບໍ່ໃຫ້ຮູ້ດອກວ່າເບິ່ງຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ແຊບ ມີປາໝຶກແດງພ້ອມ ໃສ່ປາໝຶກແດງ. ແຊບອີ່ຫຼີນະ ເບິ່ງແຕ່ນ້ຳຊຸບນະ. ອີກຄຳໜຶ່ງ. ມາ ຫອມປາກຫອມຄໍ ຮອງທ້ອງແລ້ວຊິມາຕອບຄຳຖາມ. ລືມ ແຄປໄວ້ຢູ່ນີ້.
นี่ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ซื่อๆเด้อ เอฟเฟกต์คนขี่รถกาย เจ้าของงัวเพิ่นเนาะ คำถามแรกนี่ หนูจะเอามา 2 4 6 8 10 12 14 16 คำถาม มี 16 คำถามนำกันเลย จะไปคำถามแรก โอ๊ย หลงยัดเข้าใน โทษโทษ sorry sorry มา คำถามแรก เริ่มเลย คำถามที่หนึ่ง เพิ่นถามว่า สาวปาเป็นคนแขวงใด ก่อนจะมาอยู่นครหลวง โอเค หนูจะตอบว่า พ่อกับแม่หั้นเป็นเวียด พ่อหั้นเป็นคนลาว เป็นคนแขวงจำปาสัก เออ เป็นคนแขวงจำปาสัก แต่ว่าหนูหั้นขึ้นมาเกิดอยู่นครหลวง เออ หนูขึ้นมาเกิดอยู่นครหลวง หนูก็เลยมาใช้ชีวิตอยู่ในนครหลวงเลย ส่ำนี้ <laughs> ส่ำนี้เลย หนูก็ได้เป็นสาวนครหลวง เป็นลูกครึ่ง แต่ว่าเว้าภาษาเวียดบ่เป็นเด้อ เว้าภาษาเวียดบ่เป็นเลย เป็นเล็กๆ น้อยๆ คำสร้อยคำหยังได้อยู่ คำถามต่อไป คำถามที่สองก็คือ มีพี่น้อง มีอ้ายเอื้อยน้องจักคน เพิ่นมีอ้ายเอื้อยน้องอยู่สามคน หนูเป็นคนกลาง ผู้กกหั้นเป็นอ้าย แล้วผู้อิหยังเกาะ ผู้ล่าสุดหั้นเป็นผู้หญิง เออ แสดงว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นอ้าย แต่ว่าอ้ายหั้นเพิ่นได้เสียแล้ว หนูก็เลยได้เป็น มาจากเป็นคนกลางก็เลยได้เป็นคนกก กะมีน้องสาวอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวมีโอกาสสิพาน้องสาวมาเปิดโต สิพาน้องสาวมาเปิดโต แทนแทนแทน คำถามต่อไป อันนี้มันจะบ่มีชื่อเรา คำถามต่อไป อยากฮู้ว่า เสียงเอฟเฟกต์ <laughs> อยากฮู้ว่าอายุเท่าใด ส่วนสูง น้ำหนักของหนูเท่าใด เออ โอเค คำถามนี้ หนูอายุ 24 สิเข้า 25 แล้ว ส่วนสูง เคยแทกแต่ดุน ส่วนสูงหั้นประมาณ 60 หรือ 62 นี่แหละ เออ 60 62 น้ำหนักหนู 49 ถ้ากินอิ่มๆ กะ 50 ส่ำนี้ 49 กินอิ่มๆ กะจะ 50 แต่เป็นคนแบบว่า คือแบบ คือจ่อยแต่บ่ได้จ่อยเด้อ บ่ตุ้ยบ่จ่อยนะ คำถามต่อไป <laughs> แต่ละมื้อสาวปานีกินข้าวกับหยัง คือมาผู้งามคักแท้ว่าซั่น หนูหั้นนะ ขอบใจเด้อที่ย้องหนู ขอบบุกขอบหอที่ย้องหนู มาเมืองไทยบ่อยไหม แต่ละมื้อหนูก็กินข้าวปกติคือเห็นแหละ เวลาหนูกินข้าวหนูก็มานั่งกินแล้วก็ถ่ายคลิปไปนำ กินคือเห็นเลย บ่ได้มีเคล็ดลับอิหยังทั้งนั้น ตั้งเป็นอัน มันก็มีบัดตุ้ยบัดโจยเป็นธรรมดา แล้วก็ถามว่ามาเมืองไทยบ่อยไหม บ่ค่อยได้ไป บ่ค่อยได้ไปปานใด ตั้งแต่โควิดนี่แฮ่งบ่ได้ไปเลย ไปล่าสุดหว่างหนูถ่ายคลิปว่าหนูไปอุดร หนูลองไปหลิ้นเบิ่ง แต่ถ้ามีโอกาสก็จะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ฝากต้อนรับหนูแหน่เด้อจ้า คำถามต่อไปก็คือ ถ้าเลือกได้ ไว้ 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 ถ้าเลือกได้ หนูอยากอยู่ประเทศใด เหตุผล ถ้าเลือกได้ ถ้าถามว่าตอบว่า ถ้าเลือกได้แล้ว ตอนมีเงินเนาะ มีเงินนี่ ถ้าเลือกได้หนูก็ยังอยากอยู่ประเทศลาวนี่แหละคือเก่า แต่ว่าถ้ามีเงินก็อยากไปหลิ้นหลายๆ ประเทศ เอาประสบการณ์ เอาแบบกำไรชีวิตที่นะ ที่ว่า เขาเจ้าไปหลิ้นต่างประเทศ เห็นประเทศนั่นนี่ หนูอยากไปทุกประเทศเลย ที่แบบ ที่มันเป็นต่างประเทศ แบบอยากเห็นว่า มันจะคือในหนังบ่ มันจะคือในแบบโซเชียลบ่ ที่เขาถ่ายมุมงามๆ นู่นนี่นั่น มันจะตรงปกบ่ อิหยังจั่งซี้หั้นนะ นั่นแหละ อุ๊ย มา คำถามต่อไปกะ แม่นละ ถามว่าถ้ามีผู้บ่าวไทยไปขอสิเอาบ่ ถ้ามีผู้บ่าวไทยไปขอสิเอาบ่ ก็เอาเนาะ <laughs> ตอบแบบว่าก็เอา มันก็แล้วแต่ว่าอนาคตเฮาสิได้อันไผ อยู่ไส สินาเป็นผู้ใด อยู่ไส สัญชาติใด อันนี้มันก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ถามว่าเอาบ่ เอาจ้า มาขอหนูได้เลยเด้อ หนูเอา หนูพร้อมแล้วตอนนี้ เอาเนาะ แต่ละชื่อ แต่ละคำถามนี่หนูบ่ได้อ่านชื่อ เพราะว่าบางคนมันบ่ได้เป็นอัน เป็นชื่อขึ้นมานะ มันจะเป็นอันนั้นเอา แล้วคำถามตัวนี้ก็คือ ถ้ามีผู้บ่าวเฒ่า อายุ 50 ปี 50 ปีปลาย มามักน้อง พร้อมดูแลทุกอย่าง น้องปานีจะมีความรู้สึกแบบใด ตัวนี้ว่ะ โอ๊ย โอ๊ย น้องปานีจะรู้สึกแบบใด ถ้ามีคนอายุ 50 ปีมามักวะ ก่อนอื่นมันก็บ่ติเรื่องอายุเด้อ อันสำหรับหนู บ่ติเรื่องอายุ ขอแต่แบบว่า เป็นคนที่แบบว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยู่นำแล้วหนูปลอดภัย หนูอบอุ่นซี้นะ หนูก็โอเค หนูก็รู้สึกดี ที่แบบมีผู้ใหญ่กว่ามาแบบว่ามาฮักมาแพง อยากดูแลอิหยังซี้นะ หนูก็ยินดีจ้า ได้เบิด บ่ติบ่ฮี อายุสูง อายุน้อยกว่า อิหยังก็ได้เบิด อันนี้นะ คำถามต่อไป ชอบแฟนสเปคแบบไหน หนูบอกเลย หนูเป็นคนที่บ่มีสเปค ถ้าหนูเบิ่งแล้วแบบว่ามันสปาร์กช็อต มันเบิ่งแล้วมันแบบสปาร์กพาดซี้นะ ก็คือมักเลย บ่มีสเปค บ่มีอิหยังเลย ถูกใจแม่นใช่เลย ถูกใจก็สปาร์กช็อตเลย <laughs> แนวใดก็ได้เบิด ขอแต่แบบว่า เออ เข้าใจกันก็พอ นี่ล่ะจ้า อ่ะ คำถามต่อไป คำถามนี้หนูเห็นมาหลาย แล้วถามหนูมาหลาย หลาย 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 หลายวิดีโอเลย เมื่อไหร่จะทำคิ้วใหม่บ่ ตากล้องซูมจ้ะ เตรียมซูมเด้อ หนูบ่ได้แต้มคิ้ว แต่หนูปัด หนูหั้นนะเป็นคนมีอะหยังเกาะ ขนดกอยู่แล้ว ขนหลายอยู่แล้ว เบิ่งแต่ขนแขน บ่ฮู้เห็นบ่ ขนคิ้วหนูจะให้เบิ่ง หนูหั้นนะ เห็นบ่ ขนคิ้วหนูมันเป็นจั่งซี้อยู่แล้ว ก็แค่หนูปัดให้มันแบบว่าบ่รก ให้มันเป็นแบบว่า เป็นทรงเป็นหยังหั้นนะ แต่หนูบ่ได้แต้ม เห็นบ่ นี่ นี่ หนูจะให้เบิ่ง นี่ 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 ถ้าบ่ปัดบ่หยังคิ้วมันก็จะเป็นยาวๆ แล้วมันก็จะเป็นตั้งๆ แบบนี้ เห็นบ่ เออ นี่แหละ นี่ คิ้วหนูเอง หนูบ่ได้แต้ม แต่ก็ปัดซื่อๆ ต่อไป คำถามต่อไปก็คือ ค่าดองจักบาท ค่าดองจักบาทนี่ สิได้ไปขายน้ำให้ โอ้ พี่เอ้ย เว้าเรื่องค่าดองหั้นนะ ก็เอาพอดีพองามนั่นล่ะ แต่ว่าแต่งหนูไปก็ฮักหนูแพงหนูก็พอแล้ว บ่ต้องค่าดองบ่ต้องแพงหลาย เอาพอดีพองาม สามเฒ่าสี่แก่ งานอบอุ่น แต่ว่าฮักหนูคนเดียวก็พอ บ่มีสาม บ่มีสี่ แต่บ่ ส่ำนี้หนูก็ โอ้ย อิ่มอกอิ่มใจ ฮักพี่สุดหัวใจแล้ว คันพี่แบบเป็นคนซื่อสัตย์ต่อความฮักของเฮา มันก็ โอ้ กำไรชีวิตแล้ว คำถาม <laughs> คำถามตัวนี้ โอ้ ใส่กางเกงในสีอะไรคะ ว่าซั่น เป็นคนนั้นพอดีเลยนี่ ซิปแตกเห็นบ่นี่ พอดีเข้ากล้องปุ๊บซิปกะแตกปั๊บ ใส่กางเกงในสีอะไรมันก็ได้ อุ้ย ไม่ได้ใส่ หนูไม่ได้ใส่กางเกงในค่ะ หนูไม่ชอบ จะใส่ทำไม เมื่อสุดท้ายก็ต้องแก้อยู่ดี <laughs> เอาไว้คำถามใหม่ ขอถามนะครับ ตั้งแต่เกิดมาถึงตอนนี้มีผัวกี่คนแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ หนูก็สิว่าขอบคุณค่ะ หนูยังบ่เคยมีผัว ยังบ่เคยผ่านการแต่งงานมาเทื่อ แต่ว่าเคยมีแฟน แต่บ่เคยมีผัว ถ้ามีผัวเราต้องแม่นผู้หญิงที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว แต่หนูบ่เคยผ่านการแต่งงานมา ก็เลยยังบ่เคยมีผัวเด้อ คำถามต่อไปก็คือ จะถามว่า <laughs> อ่านได้บ่วะ เพิ่นถามว่า ຖືกเปิดซิงหรือยัง อุ๊ย จะตอบยังไงดีเนี่ย เราเป็นผู้หญิงซะด้วยสิ แล้วก็สิตอบอะไรแบบนี้ แล้วก็ ถึกแล้วจ้ะ ถึกแล้ว เคยแล้ว เคยแล้ว ตอบแค่นี้พอนะ มันสิบ่ดีบ่งามเด้ ตอบแค่นี้พอ ไปคำถามใหม่ โอ้ คำถามตัวนี้ก็คือ อยากเห็นรอยสักบนตัว อยากเห็นรอยสักบนตัวมีหม่องใดแด่ อยากฮู้ครับ ลาวว่า ຮອຍສັກບົນຕົວ ໜູມີຢູ່ສອງບ່ອນ ໜູມີຢູ່ສອງບ່ອນ มีอยู่ข้างนี้เนาะ แม่นบ่วะ บ่แน่ใจ มีอยู่ข้างนี้กับอยู่แอวข้างนี้ กับอยู่แอวข้างนี้ มีอยู่สองບ່ອນ ຮອຍສັກມີຢູ່ສອງບ່ອນเด้อ อุ๊ย ไวแท้ คำถามสุดท้ายละ คำถามสุดท้าย ตอนนี้น้องโสดแท้บ่ ถ้าฮักแท้ตอบตรงๆ หนูก็คำถามนี้แหละ อันคำถามแล้วนี่เพิ่นก็ถามเนาะว่าโสดบ่ หนูยังโสดอยู่ หนูโสด โสดสนิท โสดแบบบ่มีไผมาลม โสดแบบบ่มีไผมาจีบ โสดเด้อ โสด โสดแฮง โสด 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 โสดนี่แหละ ตอบให้แล้วเด้อ ทุกๆคำถามหนูตอบไปแล้วเบิดแล้วคำถาม คือไวแท้วะเนาะ กำลังม่วน อุ๊ย มื้อหน้าจะได้ตอบหลายๆก่อน มันกำลังม่วน กะคำถามแต่ละคำถามกะขอบมุกขอบฮอที่ถามกันเข้ามา และยังหลายๆอัน เดี๋ยวหนูจะ ถ้าไผอยากถามอีกไปวิดีโอเก่าได้เด้อ เดี๋ยวมีเวลาแล้วจะไปเบิ่ง แล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาตอบอีก เข้าไปถามกันคือได้เลย ยังได้อีก เดี๋ยวหนูมีเวลาอัดคลิปอื่นๆแล้วล่ะ ไปอ่านแล้วสิเอาขึ้นมาตอบอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ขอบมุกขอบฮอทุกผู้ทุกคนที่ร่วมหลิ้นนำหนู คำถามอันนี้ก็ตอบ Q&A อิหยังจั่งซี้นะ ขอบมุกขอบฮอหลายๆ แล้วกะฝากติดตามไว้คือเก่า มื้อนี้ก็มาตอบคำถาม แล้วกะกินเฝอคือเก่าอยู่ท่งไฮ่ท่งนา คลิปต่อไปจะเฮ็ดหยัง จะไปไส กะฝากติดตามไว้คือเก่าเด้อ สำหรับมื้อนี้หนูไปก่อน บ๊ายบาย.